สนุกสุด
สนุก
สนุกครับ
สนุกค่ะ อะไรใหม่ๆ อะไรเลิศ
โอ้โห สนุกมาก
เลิศค่ะ
อยากมาอีกครับ
รู้สึกเป็นตัวเองมากค่ะ
ปีนี้มาครั้งแรกนะคะ สนุกมากแล้วก็ทุกคนก็คือแบบ enjoy กันมากเลยค่ะ
บอกเลยว่าอิ่มสุดๆค่ะ
มีความสุขมากเลยค่ะ
สนุกมากครับ CEO แจกจัดหนักจัดเต็มมาก
happy เห็นน้องๆ happy พี่ก็ดีใจ
มีความสุขสร้างความสามัคคีในกลุ่ม
ประกวดสนุกมากจำหน้าใครไม่ได้เลยเมื่อคืนอ่ะ
ดื่มเหล้า
มาอีกค่ะ มันสุด
เลิศที่สุดค่ะ
เลิศปังสนุก
ปังสุด
มันยอดมาก
ดีดีดี
ปีต่อไปต้องต่างประเทศค่ะ เท่านั้น
เฮ้ยมันก็ต้องต่างประเทศปะ
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นค่ะ
ขอบคุณ CEO นะคะที่ช่วยจัดงานนี้ให้ค่ะ ของขวัญเซอร์ไพรส์มากค่ะ
ขอบคุณพี่จิ๊บนะครับ แล้วก็จิ๊บจิ๊บวันนี้ที่ให้ของขวัญแล้วก็ตอบแทนพนักงานนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับทริปดีๆนะคะ สนุกมากค่ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญจาก CEO ค่ะ
ขอบคุณ CEO ด้วยครับ จัดงานสนุกมาก
ก็ปีนี้ก็ขอบคุณ CEO สุดสวยนะคะ ก็คือของรางวัลจัดแน่นจัดเต็มค่ะและเลิศเหมือนเดิม
ขอบคุณครับพี่จี๊บจัดอีกนะครับ
ขอบคุณคุณจิ๊บครับ CEO ของ Jipjipmoney ที่จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ขึ้นมาครับ แต่ปีหน้าขอไปต่างประเทศนะ
ขอบคุณค่ะ ของขวัญน่ารักประทับใจ กิจกรรมดี อาหารอร่อยมีความสุขที่สุด